สวัสดีฮะทุกคนวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Blockman GO นะครับทุกคนซึ่งคนที่อยู่ข้างหน้านั่นก็คือพี่หนิงนะครับทุกคนเย้
เย้ฮ่า เย้ฮ่าฮ่าสวัสดีฮะ
ซึ่งเกมนี้นะครับทุกคนผมบอกได้เลยว่าผมได้เห็นพี่เวฟแล้วก็พี่ม่อนนะครับทุกคนได้เล่นดูแล้วมันดูน่าสนใจดีเว้ยแล้วก็บอกได้เลยว่าเกมเนี้ยมีมินิเกมเล่นโคตรเยอะเลยทุกคน
ใช
แล้ว
่
มันมีสิ่งที่ผมชอบมากๆนะครับทุกคนนะ
อะไรเหรอ
นั่นก็คือ map ล่าท้าผีนั่นเอง
Oh my god
เฮ้ยแล้วบอกได้เลยนะครับทุกคนคือพี่หนิงเขาเป็นคนที่กลัวผีมากๆเลยนะครับทุกคนแล้วก็
ไม่ได้กลัว
เฮ้ยกลัวสิโอ้โห
ไม่ได้กลัว
เดี๋ยวทุกคนเขาปากแข็งว่ะแล้วก็บอกได้เลยนะครับทุกคนเราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า map คืนเฮี้ยนโรงเรียนหลอนนั่นเอง
ว้า น่ากลัว
ซึ่งมันเป็น map ที่เราเอาไว้ล่าท้าผีในโรงเรียนที่มันหลอนมากๆเลยนะครับทุกคนนะมาดูกันว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหนแล้วก็เราสามารถปรับภาพได้ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอปรับภาพแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนนะกดไปที่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับทุกคนเราจะเอาแบบไหนก็ได้นะครับทุกคนนะแล้วก็เอาตอนกลางคืนเลยละกันนี่โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ได้ปรับเป็นตอนกลางคืนเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนดูหลอนขึ้นเยอะเลยทุกคนเนาะโอเคปะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะครับทุกคนนะวิธีการเข้าไปเล่นก็โคตรง่ายเลยนะครับทุกคนแค่เราเข้าไปอยู่ในห้องประมาณ4ห้องนี้นะครับทุกคนสักห้องไหนห้องหนึ่งนะครับทุกคนเนาะแล้วก็บอกได้เลยว่าเสียงโคตรหลอนเลย
ใช่เหรอ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเรารอเวลาก่อนละกันนะครับทุกคน
อ่ะ มีเพื่อนมาด้วย
เฮ้ยมีเพื่อนด้วยตอนนี้มีผู้เล่น 3คนละเร็วๆเพื่อนไอ้ขวานแดงก็มาเร็วเข้ามาเร็วๆเดี๋ยวไม่ได้เล่นนะเว้ย
ไอ้สวัสดี เร็วเข้ามา อีกสองหนึ่ง
เฮ้ยโอเค เป็น4คนพอดีว่ะเฮ้ยเอาแล้วว่ะ
อุ้ย chapter 1 แล้
โอ้ย chapter 1ด้วย
ว
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยทำไมไอ้นี่ลอยอ่ะ
อุ้ย เฮ้ย
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
ก็คือเราเข้ามาอยู่ในโรงเรียนแล้วใช่ไหมหนิงไม่รู้ว่ามันจะมีผีโผล่ออกมาหรือเปล่านะครับทุกคนเฮ้ยเอา
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมีกุญแจตรงนี้ด้วยป่ะทุกคน
อะไรอ่ะ
โอเค
เปิดประตู
นี่โอ้โห
โอ้ยน่ากลัว
มีอะไรหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยอันนี้คือห้องน้ำเหรอ
น่าจะใช่น่าจะใช่
ใช่ปะ เฮ้ยห้องน้ำว่ะเฮ้ยเราสามารถเข้าไปอยู่ในห้องน้ำได้ปะเนี่ยไหนขอดูหน่อยดิห้องน้ำสวัสดีครับโอ้ยดูดิ
เปิดประตูยังไงอะ
โอ้โหเฮ้ยมีเทียนด้วยวะหนิง
นะ
เก็บเทียนไอ้เก็บไปได้ถ้าจะเอาเก็บได้แล้วอ๋อมันดีเลย์
โอ
โอเคตอนนี้เราสามารถเก็บเทียนได้แล้วนะครับทุกคนเอาเดี๋ยวใครปิดประตูอัดหน้าวะเนี่ย
โอเค โอเค
มาดูประตูตรงนี้ดิหนิง
นะ
ปึ๊บดูดิ เฮ้ยประตูล็อกกันเหรอเรากดดีได้ปะ ไม่ได้ว่ะทุกคนปะ
ไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวเราเข้าไปที่ห้องอื่นก่อนละกันทุกคนเนาะ
ปะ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 
น่าจะมีอะไรแปลกๆดูนะครับทุกคน
กดวิ่งวิ่งไปเลยวิ่งจิ้วจิ้ว
เฮ้ยวิ่งเหรอวิ่งเหรอ โอเค เฮ้ยดูดิเดี๋ยวดูตามห้องต่างๆก่อนละกันทุกคน
โอ้ย โอ้ย โอ้ยมันมีสัญลักษณ์เขียน
มีอะไรอ่ะ
ตรงนั้นว่าฮัลโหล
มันจะมีเขียนอยู่บนกระดานคืออะไรอ่ะ b เท่ากับ8ลบ6เฮ้ยเดี๋ยว ตก
ตกใจเหมือนกัน
ใจฟ้าผ่าโอ้ยตายเถอะ อันนี้คืออะไรอ่ะ b เท่ากับ8ลบ6คืออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาดูแล้วกันทุกคนมันน่าจะมีอะไรแปลกๆอยู่
b เท่ากับ8 ลบ 6โอ้ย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 
โอ้ยโหตกใจโอ้ยเดี๋ยว
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
ไอ้คำข้างหน้ามันอ่านว่าอะไรเฮลเหรอ
โอ้ยเมื่อตะกี้มันขึ้นเป็นสีแดง
ใช่เหรอโอเค
ใช่
เริ่มน่ากลัวแล้วทุกคนมันเริ่มมืดขึ้นแล้วนะครับทุกคนนะคือตอนแรกมันสว่างกว่านี้ใช่ป่ะหนิง
ใช่
อ๋อตอนนี้น่าจะไฟดับป่ะผมคิดว่านะ
A เท่ากับ1บวก8
คืออะไรอ่ะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูทุกคนแล้วก็อันนี้คืออะไรอันนี้
A ก็เท่ากับ9ไง
ประตูล็อกอยู่คุณอะไรคุณต้องไปเอากุญแจก่อนเฮ้ยประตูล็อกอยู่เอ้าแล้วก็มีกุญแจไม่ใช่เหรอเนี่ย
ไอ้นี่หรือเปล่านี่ไงนี่ไงเราต้องหาเลขให้ครบแล้วก็มาต่อกัน
ไหน ใช่เหรอเดี๋ยวดูหน่อยดูหน่อย
ใช่น่าจะใช่นะ
เดี๋ยวดูหน่อยอันนี้คืออะไรเอ้ยเดี๋ยววิ่งโอเคคืออะไรอ่ะ
อันนี้ 8 บวก1เท่ากับ A ก็น่าจะเท่ากับ 9
อ๋อ ก็คืออ๋อตัวอักษร A B C เหรอโอเคเดี๋ยวเราต้องเขียนว่า A คือ8เหรอเขียนไปก่อน A คือ8 เออ
ใช่ A คือ 8
A คือ 8โอเคออกมาก่อนได้ปะวะ
ได้
เฮ้ยไม่
ดิ
ได้เราต้องเอาครบทั้ง4ตัวหนิง
อ๋อ
ใช่มันเป็น A B C D อ่ะเราต้องไปดูตามห้องต่างๆเว้ยเผื่อมันมี
เอ้ย
โอเค
ห้องนี้มี D
ใช่เหรอไหน
ใช่ห้องนี้มี D ก็เท่ากับ1บวก1เท่ากับ2
อ๋อ D คือ2ใช่โอเคจำไว้
ใช่
ทุกคนเดี๋ยวผมขอจดก่อนละกันทุกคนนะไหนในห้องนี้มีอะไรบ้างหนิง
นี่ ห้องนี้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 
ไหน
นี่ไง
อุ้ยห้องนี้ซับซ้อนนะเนี่ยแล้วก็คืออะไรอ่ะ
4บวก2 C เท่ากับ2บวก4
2บวก4เท่ากับ6ทุกคน C คือ 6เหรอ
เท่ากับ 6 ใช่ใช่ C คือ 6
โอเค C 6 เดี๋ยวจดไว้ก่อนเลยผมจำได้นะครับว่าห้องนี้น่าจะมีสักตัวหนึ่งป่ะที่อยู่บนกระดานอ่ะนี่อันนี้คือ2ใช่ป่ะโอเค8ลบ6เท่ากับ2
โอ๊ยนี่ไงนี่ไง
B คือ 2ใช่ไหมโอเคไป
โอเค B คือ 2 ไปเลย
ตามมา วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
แป๊บนึงกำลังกดวิ่งกำลังกดวิ่ง
โอเค สองคนนี้ไม่ทำอะไรเลยเนี่ยโอ้โหพวกนายไม่มีประโยชน์เลยเนี่ยโอ้โหเพื่อน
ใช่
พวกนายนี่นะเดินไปเดินมาชิวๆเลยเนี่ย
ไป
โอเคทุกคนไม่เป็นไรเดี๋ยวเราแบกเอง A คือ9ใช่ป่ะทุกคนแล้วก็
ใช่
B คืออะไรอ่ะคือ2 C ส่วน C คือ6นะครับทุกคนแล้วก็ D คือ2นะครับทุกคนปุ๊บเฮ้ยได้ปะ
ไปได้ไหม
เฮ้ยได้แล้ว
ไปได้แล้ว เฮ้ยเราจะเจออะไรไปอ่ะ
โอเค เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยมันหุ่นมันแบบ
เฮ้ย
หัวมันหันได้อ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
ได้เหรอ
มันจะมีการอะไรสักอย่างทุกคน
เก็บดีเก็บ
คืออะไรอ่ะเมื่อสัตว์ประหลาดหลับอยู่
โอ้
อะไรอ่ะอย่าปลุกมันเหรอเขาบอกว่าอย่าปลุกมันอ่ะเฮ้ยอะไรเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะทุกคนดูดิ เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเอา เอ้ยมีโลงศพว่ะทุกคน
โอ้ยโอ้ยมันคือที่อัญเชิญผี
เฮ้ย นี่กุญแจ นี่ไงทุกคนเราเจอกุญแจแล้ว
โอ้ยโอ้ยดูดิตาแดง
อะไรเราเลี้ยงอะไรเหรอ อะไรตาเออว่ะคุณเป็นตาแดงหมดเลยทุกคนเหมือนว่าเราจะปลุกซาตานออกมาหมดเลยนะเนี่ยทุกคนนะ
เฮ้ย
ใช่ป่ะหรือว่าผีพวกนี้คือซาตาน
โอ้ยแล้วเพื่อนหายไปหมดแล้ว
เฮ้ยเพื่อนๆไปหมดแล้วตามพี่มาเราอยู่สองคนได้อยู่
ไป
ไหนมาตามมา
เอาไปไม่
นี่
ต้องไปไหนอะ
เฮ้ยเด้ง
ฮะ
ไอตัวอะไรอะดูดิ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ยมันกลด้วยหนิง
ใช่เหรอ
เฮ้ยมันจะตื่นขึ้นมาปะวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรหนิงอะไร
เฮ้ยไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยตกใจ เฮ้ยเหมือนหน้าจอไลน์ไอตัวนี้มันจะตื่นขึ้นมาปะวะทุกคน เฮ้ยตกใจเฮ้ยมาจากไหนอะ เฮ้ยมาจากไหนอะทุกคน
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ไป
ไอเด็กนี้มันร้องเฮ้ยทุกคนตามมาหนิงตามมา
โอเค
อ้อมมา
โอเค โอเค
แล้วมันไม่ตื่นว่ะทุกคนมันไม่ตื่น
โอเค กำลังไปกำลังไปยา
เฮ้ยทุกคน เหมือนเพื่อนเรามันจะเปิดตรงนี้ได้แล้วว่ะทุกคนไปลงไปข้างล่าง
ไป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 
วิ่งวิ่ง
ไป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 
โอเค
เราต้องไปทางไหนอะ
แล้วไปทางไหนอ่ะเดี๋ยวมาทางนี้ได้มาทางนี้นี่หนิง
โอ้ยได้ไงได้ไง เพื่อนอยู่นู่นเพื่อนอยู่ฝั่งนู้นโอ้ย
มีอะไรมีอะไรมีอะไร ทางไหนทางไหนโอ้ยตกใจโอ้ยตกใจเพื่อนเนี่ยไม่ตกใจใครหรอก
โอ้ยตกใจ
ให้ตายเถอะ โอเคโอเคเดินตรงไปเดินตรงไป
ต่อไปเราต้องทำอะไรต่ออ่ะ
นี่ตามมาตามมาทางนี้ป่ะอันนี้ผมไม่รู้นะผมต้องเดินตามทางเนี้ยไปเรื่อยๆอ่ะไอห้องโถงเนี่ยไม่มีอะไรปะข้างหลังดูดิ
ไปวิ่ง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  เฮ้ยเสียงมันน่ากลัวมากเลยอ่ะ
เผื่อมีแบบคนย่องอยู่ข้างหลัง
อันนี้เปิดได้ไหมไม่ได้
ไม่มีอ่ะ
ประตูล็อกประตูล็อก
เอ้ยเอาเดี๋ยว
โอ๊ยเฮ้ย
เฮ้ยใครเคาะอ่ะ
ใครเคาะ
ทุกคนใครเคาะเดี๋ยวเหมือนมันจะมีใครเคาะเอ้ย
ใครเคาะอะไรอ่ะ
มีกระดาษตรงนี้ด้วยหนิง
ไหน
ใช้กระดาษปะ
ไอ้เราไปดูดิเราไปดูเราไปดู
เฮ้ยอะไรอ่ะกุญแจนี่หว่า โอเคโอเคมีกุญแจตรงนี้ว้ายเดี๋ยวตกใจ
เก็บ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 โอ๊ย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 
เฮ้ยมือใครอ่ะ
โอ๊ย
เฮ้ยมือใครเคาะประตู นี่เราได้กุญแจไปละ
เก็บดิเก็บเก็บเก็บ
กุญแจห้องบาสกันเหรอทุกคน
ห้องบาสอยู่ตรงไหนอะนี่เหรอ
เฮ้ย ดูดิ
นี่ปะ
อย่าไปเข้าใกล้มือผีนะ
อย่านะนี่นี่นี่หรือเปล่านี่หรือเปล่า
มือผีมันกัดนะเนี่ย โอเคโอเคเดี๋ยวเปิดกุญแจก่อน
เร็ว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 
โอ้ยังมีเวลาเหรอเนี่ยไอ้ผีมันตรงนี้มันต้องพังออกมาแน่เลยทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็วเร็ว
โอ๊ยเร็วเปิด
เร็วโอ้โหมันโวยวายแล้วทุกคนมันโวยวายแล้วเปิดมาหนีดีเร็วดีเร็วดีเร็วเฮ้ย
เปิด วิ่ง
ผีมันโวยวาย่
วิ ง
เฮ้ยคนน่ากลัว
เฮ้ยทางออกอยู่ตรงไหนอ่ะมีทางออกไหมอ่ะ
ทุกคนดูดิ เมื่อกี้ผีมันโวยวายใหญ่เลยอ่ะเอ้ยไอ้น่าจะเป็นทางออกแล้วเนี่ยหนิง
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยนี่ทางออกทางออกหรือเปล่า
เย้ทุกคนเราผ่านแล้วเหรอเนี่ยยังเหรอเนี่ย
ฮะ
ยังเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
เหมือนเราจะออกมาจากโรงเรียนฝั่งนี้ได้แล้วนะครับทุกคน
โอเค
มีอะไรอีกไหมอ่ะ
โอ้ my god
เฮ้ยเดี๋ยวเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
น่าจะเป็นอีกตึกหนึ่งนะครับทุกคนแล้วก็มันมีตัวอะไรทุกคนดูดิ
ใช่เหรอ
ตัวอะไรอ่ะหรือว่าตัวอะไรอ่ะหุ่นปะน่าจะเป็นหุ่นหรือเปล่า
ตัวอะไรอ่ะ ไม่ใช่หุ่นเป็นของเฉยๆ
ตรงนี้น่าจะเป็นห้องออกกำลังกายหรือเปล่าไม่ใช่
โอ๊ยโอ๊ย
มีคนร้องเพลงมีคนร้องเพลงทุกคนโอ้โหหลอน
โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยเพื่อนไปไหนแล้วอ่ะเพื่อนใจเย็นเพื่อน
เพื่อนอยู่นี่เพื่อนอยู่นี่โอ๊ยมันมี puzzle เหมือนเดิม
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
อ๋อนี่ไง C
C เหรอ
C เท่า
C คือ 2 โอเคเดี๋ยวจดไว้จดไว้จดไว้อันนี้เหมือนมันจะมีรูปกระโหลกอะไรสักอย่างทุกคน
C คือ 2
เฮ้ยโอ้โหเสียงแมวตกใจ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ฉันคิดว่าชั้นวางหนังสือจะถูกย้ายเหรอชั้นวางหนังสือถูกย้ายกันเหรอหรือว่าเราจะต้องย้ายชั้นหนังสือหรือเปล่า
ไม่รู้แฮะ
โอ้ยตกใจไอ้คนนั้นมันเดินโอ้โหตกใจ นึกว่าผีให้ตายเถอะไอ้คนนู้นมันเดินแบบเดินไปเดินมาเนี่ย
อันนี้ เปิดได้ไหมเปิดยังไงอะเปิดยังไง
ลองดูดิเปิดได้ปะโอเค
เปิดยังไงอะ
ก็คือเราต้องหาชั้นขึ้นไปใช่ปะหรือว่าอะไรสักอย่างทุกคน
อ๋อเปิดไม่ได้นี่นะ
หาประตูหาประตูโอเคไอ้ตรงนี้มีอะไรอ่ะ มันจะมีกระดาษหรือว่าหนังสืออีกแล้วทุกคนหนังสืออะไรอ่ะ ฉันเห็นครูซ่อนอะไรบางอย่างอยู่ในรูปปั้นเหรอ
ในรูปปั้นเหรอ
รูปปั้นแมวหรือเปล่าทุกคน
ไหนอะ
นี่รูปปั้นแมวหรือเปล่าวะ ไม่ได้แล้วก็นี่คืออะไรอ่ะ
ลองหาดู
D เท่ากับ9ลบ4 D เท่ากับ5หนิง D เท่ากับ5 D เท่ากับ5หนิง
D เท่ากับ5
เขียนเลยเขียนเลยเขียนเลยเลยเขียนเลย
โอเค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 
เฮ้ยมันจะมีอะไรอ่ะได้ยังได้ยัง
โอเคโอเคโอเคได้ละได้ละ
B เท่ากับ7 B เท่ากับ7นะ
B
ใช่ใช่ B เท่ากับ7 ใช่ใช่
เท่ากับ 7 โอเค
ชั้นหนังสือทำอะไรได้ปะเนี่ยผมรู้สึกว่าเขาบอกว่าชั้นหนังสือมันไอเนี่ยใช่ปะชั้นหนังสือมันเหมือนถูกย้ายหรือสักอย่าง เนี่ย
โอ้
ใครหัวเราะวะโคตรโอ้ย
โอ้ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เสียงโคตรหลอนอะ เสียงหลอนจัด อันนี้ห้องนี้ล็อกทุกคนเฮ้ยอย่าไปหัวเราะแถวนี้ได้เด็กเวรให้ตายเถอะ
ใช่ อย่าไปแถวหัวเราะแถวนี้เอ้ยห้องเนี้ย
เขาบอกว่าฉันเห็นครูซ่อนอะไรอยู่ในรูปปั้นเหรอรูปปั้นไหนอะรูปปั้นไหนวะทุกคน
อุ้ย
รูปปั้นแมวหรือเปล่าผมคิดว่านะเดี๋ยวเราไปดูที่รูปปั้นแมวดิทุกคน
เอ่อ
ไม่เห็นมีอะไรเลยรูปปั้นแมวอะหรือว่ามันจะอยู่มันจะเป็นอันนี้ป่ะทุกคนผมคิดว่านะ แน่ๆแหละน่าจะเป็นอันนั้นแหละ
ลองหาดูสิ
โอเคเหลือ A นะครับทุกคนนะเราต้องไปหาตามห้องต่างๆนะครับทุกคน
อันนี้เปิดได้ไหมเปิดยังไงอะ
เปิดไงเปิดไง
ไม่รู้อะ
อ้าวซะงั้นให้ตายเถอะ
ห้องเนี้ยเปิดให้หน่อยเด
ไหนห้องไหนห้องไหน
นี่ไงห้องนี้ยังไม่ได้โดนเปิดเลย
ห้องไหนอ๋อห้องนั้นมันต้องหากุญแจก่อนน่ะก็คือเราต้องหากุญแจก่อน
นี่ไง อ๋อ
โอเคเอ้ยห้องนี้เปิดยังอะ
ฮะ
นี่ไงห้องนี้เปิดอยู่ไม่ใช่หรอทำไมไม่ค้นหา
ไม่มีอะไรเลยห้องนั้นอ่ะ
ใช่หรือเปล่า
ใช่
มันมีข้อความบอกว่าฉันคิดว่าฉันวางหนังสือถูกย้ายอ่ะฉันวางหนังสือตรงไหนอ่ะ
ก็นี่ไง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  ก็นี่ไงที่มันมีตรงนี้อ่ะข้างหน้าไง
อันไหน ไปเรื่องเราขอหาก่อนแถวนี้มันน่าจะมีนะห้องนี้มันต้องมีอะไรสักอย่างสิ มีปะ ไอคอมนี้ก็เปิดไม่ได้ไอจอคอมนี้กดไม่ได้เลยทุกคน
D เท่ากับ 9ลบ 4 ก็เท่ากับ 5
ไหนตรงไหนถูกย้ายนะหนิง
นี่ไงก็ตรงนี้อันแรกใช่
โอ้ถูกย้ายก็น่าจะเป็นอันนี้เหรอมันต้องมีอะไรสักอย่างดิทุกคน
ใช
ผมคิดว่านะไอห้องนี้เปิดได้ปะ
่
ไม่ได้อีกด้วยโอ้โหเดี๋ยวผมขอหา puzzle แถวๆนี้ก่อนละกันทุกคนนะผมบอกตรงๆเลยนะว่ามันหาไม่เจอจริงๆนะครับทุกคนนะหลังจากคำใบ้ต่างๆนะครับจนเพื่อนเราออกไปแล้วนะครับทุกคนโอเคไปเดี๋ยวผมจะลองกดดูนะครับผมนะว่าจะลองสุ่มดูนะครับทุกคนเพราะว่ามันเหลือแค่ตัว
ใช่
A ตัวเดียวนะครับเราจะลองสุ่มเลข1ถึงเลข9แล้วกันนะครับทุกคนเนาะน่าจะง่ายที่สุดเดี๋ยวผมขอสุ่มแป๊บนึง
ใช่
โอเคทุกคนตอนนี้เราได้แล้วนะครับทุกคนนะรหัสนั่นก็คือ4725นะครับทุกคนเราจะได้ไปด่านถัดไปแล้วนะครับทุกคน
ใช
ซึ่งตอน่นี้เราเหลืออยู่แค่2คนนะ
ใช่ เพื่อนเดียวไปหมดแล้วโอ้
ไอ้เพื่อนมันหนีเลยไปแล้วทุกคนอะไร
ตกใจเฉย
อะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือทางออกเหรอ
มันบอกว่ามันมีทางออกสองฝั่ง
อุ้ยทางออกสองฝั่งแล้วไปด้วยกันเองไม่งั้นเราโดนหลอกก็ได้เลย
โอ้ยฝั่งนู้นมันมีหุ่นน่ะอย่าไปเลย
เฮ้ยไปทางนี้เลยไปทางนี้ดีกว่า
ทางนี้ทางนี้ดีกว่า
มีหรือเปล่านะอุ้ยทุกคน
อ่า
มันเป็นห้องสมุดเนี่ยผมว่านะตรงนี้ใช่ปะ
ใช
ใช่ใช่ใช่
่
อุ้ยทุกคนเดี๋ยวผมขอทิ้งขยะก่อนแล้วกัน
โอ้น่ากลัว
ทิ้งขยะในไดอารี่ออกไปก่อนโอเคตรงนี้เหมือนจะไม่มีอะไรนะครับทุกคนนะ
ใช
เอานิ้งไปไหนแล้วเนี่ย
่ อยู่นี่
ไหนอะ
กำลังเดินตามอยู่
ไหนอะไม่เห็นเลยอ๋อโอ้โหเดินตามช้าเลยตายเถอะ
ใจเย็นๆสิ
โอเคเหมือนเราจะไม่เจออะไรข้างในนี้นะครับทุกคนเนาะ
ใช่
โอ้ยผมรู้สึกว่าด่านนี้นี่ค่อนข้างน่ากลัวนะครับทุกคนมันจะมีรูปปั้นฟาโรห์ทุกคน
เอ๊ะ ใช่เหรอ
แล้วก็เอ้ยมันจะมีแสงสว่างลงไปข้างล่างตรงนั้นอะฮันแน่ฮันแน่ฮันแน่
ฮันแน่
ฮันแน่ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นครับ
ฮันแน่
ฮันแน่อุ้ยตรงนี้มีชั้นหนังสือที่อยู่ตรงกลาง
อีกแล้วอ่ะ
แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปตรงที่มันสว่างสว่างตรงนี้แล้วกันนะครับทุกคนมันคืออะไรอะ
คืออะไรอ่ะ
เราต้องเปิดไฟเหรอเปิดไฟดิเปิดไฟดิเข้ามาเข้ามาเฮ้ยเปิดไฟแล้ว
เอ้ย
เฮ้ยคืออะไรอะ
คืออะไรอ่ะ
ก็คือเรามาเปิด นี่
ฮะ
ได้ยินเสียงปะ
เออดิน
นี่ นี่
อะไรอ่ะ
ได้ยินเสียงว่าเสียงเท้าใครอะ
ได้ยิน
เฮ้ยมันหยุดแล้วมันหยุดแล้ว โอเคโอเคโอเค
อะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่ตามมาเถอะ
โอเค
ไปด้วยกันเอ้ยตกใจตกใจเอ้ยเอ้ยเอ้ยตัวละช่วยด้วยช่วยด้วยอ่ะ
My God
เฮ้ย
โอ้ยมันปิดไม่ให้ไปทางนี้แล้ว
ใช่เหรอ
ใช่
เฮ้ยไม่ได้ทุกคนก็คือเราต้องหาทางไปใหม่แล้วเนี่ยอุ้ยทุกคน
ใช่ โอ้ my god
ผมว่า หนิงหนิงหนิงมานี่ก่อน
ฮะฮะฮะ
เฮ้ยหนิงพี่ว่านะเดี๋ยว part นี้เราขอเอาไว้แค่นี้ก่อนดีไหมอะ
เฮ้ย
คือมันน่ากลัวมากเลยทุกคน
ใช
ต้องทำใจก่อนอะโอ้ย
่ โอ้ย
คือแบบหัวใจนี่แบบแทบวายเมื่อกี้ไอ้ครูเมื่อกี้มันแบบมันเป็นครูว่าที่ถือไม้เรียวอะ
ตกใจ น่าจะใช่
ทุกคนหุยทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้พวกพี่ขอไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับทุกคนนะ
โอ้ย ใช่แล้วครับผม
ก็ฝากเกม Blockman GO ด้วยนะครับทุกคนมีมินิเกมให้เราเล่นมากมายเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเจอมันใหม่ part หน้านะครับทุกคนเราจะไปเล่นต่อจากตรงนี้ละกันนะครับทุกคนเนาะ
ใช
หุยทุกคนโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่ขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับทุกคนเฮ้ยน่ากลัว
่ บายบา ยยูฮูน่ากลัว